สวัสดีค่ะนางสาวห้อยเจ้าห้อยไม่มีฟันกินละชิ้นช่างลำบากลำบนเหลือเกินเอาให้กินแล้วนะทีละชิ้น ว่าจะพาไปใส่ฟันปลอมไม่เห็นมีที่ไหนนะคลินิกไหนคลินิกหมา สัตวแพทย์หรือคลินิกไหนที่ทำฟันมีฟันหมาไหมฟันปลอมไหมบอกด้วยนะครับ บอกด้วยแค่ ค่าทำหมันก็ 3,000 นะทำไปแล้วนะไม่มีลูกละไม่มีสิทธิ์มีลูกละนะ เป็นผู้หญิงเป็นนางสาวนะกินอะไรก็ร่วงหมดนะ มีฟันกรามอยู่2ซี่ช่างลำบากเหลือเกินนะห้อยไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรค่อยกินไปนะค่อยกินไป เจ้านายเขาก็ตายหนีจากไปละ ก็มาอาศัยอยู่กับคุณหลวงนะ คุณหลวงก็ให้อาหารการกินดีนะเนี่ยกินโครงไก่ต้มอาหารเม็ดนะ อยู่ดีกินดีนะวันไหนไม่อยู่ก็ขออภัยนะขออภัย กินโครงไก่ต้มอาหารเม็ดแทบทุกวันนั่นแหละ หุ่นก็แค่นี้แหละ slender นะนางสาวห้อยแหละขอบคุณครับเจ้านายที่ขอให้เจ้านายถูกหวยรางวัลใหญ่ๆนะครับสวัสดีครับ